ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน เศรษฐกิจพอเพียง การเมืองโปร่งใส น้ำไหล ไฟสว่าง หนทางสะดวก ยินดีต้อนรับสู่เทศบาลตำบลโนนสะอาด อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู เทศบาลตำบลโนนสะอาด ได้ยกฐานะ
จากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสะอาด เป็นเทศบาลตำบลโนนสะอาด
โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เทศบาลตำบลโนนสะอาด เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประเภทเทศบาลตำบลขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่ที่ สิบหก บ้านโนนทอง ตำบลโนนสะอาด อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู ห่างจากตัวอำเภอศรีบุญเรืองประมาณ สิบแปด กิโลเมตร มีพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางกิโลเมตร เนื้อที่ หนึ่งแสนหกร้อยหกสิบห้า ไร่ เทศบาลตำบลโนนสะอาด มีจำนวนหมู่บ้านที่อยู่ในเขตการปกครองทั้งหมด สิบเจ็ด หมู่บ้าน ซึ่งแต่ละหมู่บ้านมีความห่างไกลกัน ห่างไกลจากสำนักงานเทศบาล ประชากรชาย หกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด คน หญิง หกพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คน
รวม หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบเก้า
จำนวนครัวเรือนทั้งหมด สามพันสี่ร้อย ครัวเรือน อาชีพหลักของประชากร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ ทำไร่อ้อย ทำนาปลูกข้าว ทำไร่ข้าวโพด มันสำปะหลัง สวนยางพารา ประเพณีสำคัญได้แก่ งานประเพณีมหาสงกรานต์ไหว้ศาลหลักเมือง งานประเพณีทำบุญต้นน้ำ งานประเพณีบุญบั้งไฟ งานลอยกระทง มีการบริการสาธารณะได้แก่การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การบริหารจัดการขยะ การบริการด้านสาธารณสุข ช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์ แก่เด็ก สตรี ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาส การบริหารจัดการศึกษาก่อนวัยเรียน มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งหมด เก้า แห่ง จำนวนนักเรียน สองร้อยแปด คน กลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชน ได้แก่ กลุ่มเกษตรสวนสองสุวรรณ กลุ่มทอผ้าลายน้ำไหลบ้านโนนนาใหม่ กลุ่มสตรีบ้านศรีสง่าเพื่อประดิษฐ์และจัดดอกไม้ในงานสีดำ กลุ่มผลิตข้าวหางอกบ้านห้วยบง เป็นต้น เทศบาลตำบลโนนสะอาด มีโครงสร้างการบริหารองค์กรดังนี้ คณะผู้บริหารนำโดยนายประสาทพาน้อย นายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนสะอาดจำนวน สิบสอง คน นายสุริยันมุ่งแสง ประธานสภาเทศบาล นายประดิษฐ์วันนิต รองประธานสภาเทศบาล แบ่งส่วนราชการออกเป็นห้ากอง มีจำนวนข้าราชการ สามสิบสี่ คน
และลูกจ้าง แปดสิบเอ็ด คน
สำนักปลัดเทศบาล ยี่สิบเก้า คน กองคลัง สิบเอ็ด คน กองช่าง เก้า คน กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ยี่สิบเอ็ด คน กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ยี่สิบหก คน หัวหน้าส่วนราชการ สิบตำรวจโทสราวุธ เชื้อไพบูลย์ ปลัดเทศบาล สาม ปัญหาหลัก ได้แก่ หนึ่ง ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ประชาชนในตำบลโนนสะอาดส่วนใหญ่เป็นสังคมด้านเกษตรกรรม ราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ไม่แน่นอน ทำให้เกิดปัญหาด้านรายได้ไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพ สอง ปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ลำเลียงผลผลิตทางการเกษตรไม่สะดวก ดังภาพข่าวที่เคยเป็นข่าวโด่งดังเมื่อหลายปีที่ผ่านมา มีชาวบ้านได้ทำการร้องเรียนผ่านโซเชียลมีเดีย มีการนุ่งกระโจมอกอาบน้ำกลางถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ สาม ปัญหาด้านสังคม มีสภาพเศรษฐกิจที่มีไม่เพียงพอ จึงเกิดการเคลื่อนย้ายของแรงงานเข้าสู่สังคมเมือง จึงเกิดปัญหาเชิงโครงสร้างของครอบครัว ที่เกิดมาจากปัญหาครอบครัวหย่าร้าง แตกแยก ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต เทศบาลตำบลโนนสะอาด ได้พัฒนาต่อยอดนวัตกรรม แปดบวกหนึ่ง ขึ้น เพื่อแก้ปัญหาหลักดังกล่าวนวัตกรรมโนนสะอาด Smart Officer แผนที่เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือนวัตกรรมที่เรียกว่า นวัตกรรม แปดบวกหนึ่ง หมายความว่าเทศบาลตำบลโนนสะอาด ได้ต่อยอดจากนวัตกรรมแผนที่ภาษี แอล แท็ก สามพัน เพิ่มเติมเป็นอีก แปด นวัตกรรม เป็นการนำนวัตกรรมต่างๆมาใช้ เพื่อเน้นแนวคิด ลดการใช้กระดาษ และลดการเดินทางติดต่อของประชาชน จากเส้นทางการเดินทางมายังเทศบาล และเพิ่มช่องทางการเข้าถึงในการขอรับบริการของประชาชน นวัตกรรมที่พัฒนาได้แก่ หนึ่ง Smart Terrain ระบบการบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานข้อมูลของถนน เพื่อให้การวางแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครอบคลุม สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างทั่วถึง สอง Smart Care การจัดการระบบสุขภาพอัจฉริยะ เพื่อช่วยในการจัดเก็บฐานข้อมูลสุขภาพของผู้มีภาวะพึ่งพิง ผู้สูงอายุ และผู้พิการไว้ในระบบดิจิทัล สาม Smart อี เอ็ม เอส การเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการรถฉุกเฉิน ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ต้องการตำแหน่งที่แม่นยำ เพื่อลดเวลาในการเดินทางให้เข้าช่วยเหลือต่อผู้ป่วยผู้ประสบเหตุได้อย่างรวดเร็ว สี่ Smart Pet การดูแลจัดการสัตว์เลี้ยง จัดทำฐานข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนสุนัข แมว ข้อมูลที่อยู่ พิกัดที่ตั้งของเจ้าของสัตว์ ห้า Smart Kid ระบบดูแลเด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ครูประจำศูนย์ โดยมีเป้าหมายเพื่อสามารถเช็คชื่อเด็กนักเรียน ตรวจสุขภาพ รายงานอาหารกลางวันที่นักเรียนได้รับประทาน กิจกรรมเสริมทักษะที่ได้ทำในแต่ละวันให้ผู้ปกครองทราบ หก e-Smart Service การบริการประชาชนแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องการขอรับบริการจากเทศบาลได้ โดยไม่ต้องเดินทางมายังที่ตั้งของหน่วยงาน สามารถขอรับบริการต่างๆได้บนสมาร์ทโฟน แก้ปัญหาเรื่องการเสียเวลา และสะดวกแก่ผู้ใช้งาน เจ้าหน้าที่ โดยมีเมนูต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง เมนูคำร้องทั่วไป สอง เมนูจดทะเบียนและขอใบอนุญาต สาม เมนูชำระภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆ สี่ เมนูบริการ อี เอ็ม เอส ห้า เมนูแจ้งเบาะแสยาเสพติด และ หก เมนูช่องทางการติดต่อ เจ็ด Smart iPole การบริหารจัดการระบบไฟฟ้าสาธารณะอัจฉริยะ โดยการนำระบบภูมิศาสตร์สารสนเทศ จี ไอ เอส บันทึกฐานข้อมูลเสาไฟฟ้าส่องสว่าง และตำแหน่งพิกัดเสาทั้งหมดในตำบล พร้อมออกเป็นรายงานสรุปให้เข้าใจง่าย เพื่อลดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานให้แก่หน่วยงาน แปด Smart ครุภัณฑ์ การจัดการดูแลติดตามครุภัณฑ์ เป็นนวัตกรรมที่จัดทำฐานข้อมูลและเลขทะเบียนครุภัณฑ์ พร้อมทั้งผลิต คิว อาร์ Code ประจำครุภัณฑ์แต่ละชิ้น สามารถบอกอายุการใช้งานที่เหลือ เพื่อให้ง่ายต่อการทราบห้วงเวลาที่ต้องจำหน่าย ความสำเร็จที่ได้รับ หนึ่ง เป็นต้นแบบนวัตกรรมระดับจังหวัด จากโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ Smart Kids จังหวัดหนองบัวลำพู ได้พิจารณาคัดเลือกประเด็นนโยบาย เอเจนดา การบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอัจฉริยะ Smart Kids เพื่อพัฒนาสู่ระบบดิจิทัลตามแนวทางพัฒนาราชการ สี่จุดศูนย์ ซึ่งมีเทศบาลตำบลโนนสะอาด เป็นต้นแบบนวัตกรรม มีนายอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด หกสิบแปด แห่ง เดินทางมาศึกษาดูงาน ณ เทศบาลตำบลโนนสะอาด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง เทศบาลตำบลโนนสะอาดจัดโครงการนวัตกรรมท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาการให้บริการแนวใหม่ ตามแนวคิด Smart Government โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธาน เพื่อนำเสนอผลงานด้านนวัตกรรมให้เกิดการบูรณาการ การพัฒนาการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และส่วนราชการอื่น ในอำเภอศรีบุญเรือง โดยมีส่วนราชการทั่วทั้งอำเภอเข้าร่วมโครงการ สาม เทศบาลตำบลโนนสะอาด ได้มีโอกาสนำเสนอผลงานในงานสมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดหนองบัวลำพู เพื่อเป็นแนวทางต้นแบบในการพัฒนาการให้บริการผ่านระบบดิจิทัลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดหนองคาย สี่ เทศบาลตำบลโนนสะอาด ได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอ นวัตกรรมโนนสะอาด Smart Officer แผนที่เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในการประชุมประจำเดือนส่วนราชการประจำจังหวัดหนองบัวลำพู ณ ศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ห้า เทศบาลตำบลโนนสะอาด ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นตำบลที่มีโครงการโดดเด่น ตามโครงการกำกับติดตามและประเมินผล แผนตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ในส่วนของงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดของจังหวัดหนองบัวลำพู
สวัสดีค่ะศิวพร ฉั่วสวัสดิ์ผู้ว่าการจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะการที่จะพัฒนาหน่วยงานราชการโดยเฉพาะองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยค่ะให้มีระบบการให้บริการพี่น้องประชาชนที่รวดเร็วทันสมัยแล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการเป็นเรื่องที่สำคัญมากเราก็จะได้เห็นต้นแบบหรือตัวแบบที่ทันสมัยมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นก็คือที่เทศบาลตำบลโนนสะอาดอำเภอศรีบุญเรืองก็ได้เห็นว่าเริ่มต้นนะคะก็จะเป็นหน่วยงานที่เริ่มเอา ในระบบไฮเทคโนโลยีนะคะเข้ามาปรับใช้นะคะเริ่มตั้งแต่แผนที่ภาษีเชื่อมโยงไปให้เห็นครัวเรือนโยงไปถึงไฟฟ้าส่องสว่างขยะหรือแม้แต่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคือผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยก็วางทิศทางในการพัฒนาระบบการให้บริการของหน่วยงานราชการซึ่งคิดว่าจะเป็นหน่วยงานหลักที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนได้ก็คือเราจะมี High Performance ขึ้นมาก็คือ O D และ C O นี่ก็คือเราจะเป็นหน่วยงานคือเป็น Open เราจะเป็นหน่วยงานที่โปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นหน่วยงานที่เปิดกว้างนะคะเปิดรับความต้องการของพี่น้องประชาชนเข้ามาโดยช่องทางที่ทันสมัยดีเราจะพัฒนาการให้บริการไปสู่ยุคดิจิทัลนะคะให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลเราจะมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเพื่อตอบสนองความต้องการอย่างรวดเร็วแล้วก็ตรงจุดตรงประเด็นสุดท้ายค่ะคือ C นะคะเราจะเป็น Connection เราจะไม่ทำงานโดยที่เป็นองค์กรเดี่ยวๆแล้วก็เดินไปแต่ลำพัง
สวัสดีครับเทศบาลตำบลโนนสะอาดเป็นเทศบาลกึ่งชนบทมีสภาพปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐานปัญหาด้านเศรษฐกิจปัญหาด้านสังคมจากสภาพปัญหาเหล่านี้เราจึงได้พัฒนาต่อยอดนวัตกรรมแปดบวกหนึ่งหรือนวัตกรรมโนนสะอาด Smart Officer แผนที่เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยการดำเนินการพี่น้องประชาชนสามารถจัดสื่อสารติดต่อผ่านระบบสมาร์ทโฟนติดต่อได้ทุกครัวเรือนได้ทุกพื้นที่ทำให้ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเสมอภาคและความโปร่งใสในการปฏิบัติงานและให้หน่วยบริการของเทศบาลตำบลโนนสะอาดได้ปฏิบัติงานหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วทันเวลาตรงตามใจพี่น้องตรงตามปัญหาพี่น้องประชาชนในพื้นที่ประกอบกับสถานการณ์ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้นวัตกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีที่พี่น้องประชาชนจะลดระยะการเดินทางลดขั้นตอนในการปฏิบัติงานและลดปัจจัยเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้เราพัฒนานวัตกรรมมาอย่างต่อเนื่องเราได้เป็นจุดศูนย์เป็นจุดดูงานขององค์กรท้องถิ่นภายในจังหวัดหนองบัวลำภูและผู้ว่าการจังหวัดได้กำหนดนโยบายแนวทางสามารถคิดที่เทศบาลตำบลโนนสะอาดได้กำหนดขึ้นมาเป็นแนวทางให้กับองค์กรท้องถิ่นอื่นนำไปต่อยอดในการปฏิบัติต่อยอดในการพัฒนานวัตกรรมเพื่อที่ให้บริการพี่น้องประชาชนให้ศูนย์เด็กเล็กก่อนเกณฑ์ภายในเขตจังหวัดหนองบัวได้รับการบริการอย่างทั่วถึงมีประสิทธิภาพการพัฒนานวัตกรรมเหล่านี้เราเทศบาลตำบลโนนสะอาดมีแผนที่จะ ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมให้ครอบคลุมทุกกลุ่มงานเป้าหมายที่เป็นการบริการสาธารณะเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์วิสัยทัศน์ขององค์กร กล่าวคือ ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน เศรษฐกิจพอเพียง การเมืองโปร่งใส น้ำไหลไฟสว่าง หนทางสะดวกต่อไป
เทศบาลตำบลโนนสะอาดมุ่งเน้นที่จะพัฒนานวัตกรรม Smart Office แผนที่เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนชาวตำบลโนนสะอาดลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มโอกาสเข้าถึงบริการเทศบาลตำบลโนนสะอาดลดรายจ่ายเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลการให้บริการของพนักงานเทศบาลตำบลโนนสะอาดเพื่อความโปร่งใสให้บริการสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลเพื่อพี่น้องชาวตำบลโนนสะอาดมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขและเข้าถึงบริการอย่างทั่วถึง